แพงเลย ไม่เอา ตอนนี้ฉันกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเวลา1 เดือน เดี๋ยวนี้กินมาม่าไปก่อนนะ ไปกดออฟแมวกันดีกว่าครับ ดวงวันนี้มาแน่นอน กดไม่ขึ้นอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เปลี่ยนชุด ชุดนี้มันหล่อเกินไป นี่ชุดนี้แหละ มาเว้ย ชาวบ้านซี อันนี้ ช็อตนี้แหละ แล้วเพชรก็ขายไม่ออก แล้วก็กดไม่ขึ้น แล้วจะกดขึ้นไหม มันอะไร มันอะไร เอาให้ขึ้น15พี่ โอเค มันมีอย่างอื่นให้ทำไหม โปรแกรมเนี่ย ต้องเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน อาชีพ BS ไม่ work นะ อีก5 นาที รอก่อนนะอีก5 นาที ไปเว้ย กดคาถาดีกว่า 2,000 ก้อน ได้เท่าไหร่ ไป โอ้ง่ายละอันนี้ง่ายนะ ชิวเลยคาถา โอ้ ง่ายเกินนะ เออ ง่ายเกินง่ายเกิน อืม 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 เว้ย เงินพี่ผมอะไม่ใช่เงินผมอะ ใช่ครับพี่กดใหม่ไป ครับ เงินพี่ผมอะ ไม่เกี่ยวนะพี่เอ้ย ครับอืม อืม <laughs> พี่ทุกคน ผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่อ๋อไม่ได้คุยกับผมไม่เป็นไร ครับ ไปจัดปุยหลุยไป เอาเว้ยพี่ มาแล้วบิ๊กบอสบอกให้ดึง 2,000 ก้อน ครับ ไม่ work กลับไปนู่นก่อนดีกว่าพี่ พี่โน้ตว่าไงผมว่างั้นพี่ กดเอาแมวไม่ขึ้นเลยพี่ไปกดกันยังไงเนี่ยออฟแมวเนี่ยถามจริงเถอะ <laughs> กดอาหารเพิ่มโชคเพิ่มลาภหน่อย ไหนอาหารเพิ่มโชคลาภมีไหมพี่ นี่อาหาร รัก เปลี่ยนแนวดีกว่า แนวนี้ไม่ work ครับ เป็นไงกดอาหารขึ้น15เลย อีกช่อง มันจะเป็นอะไรไป โอ้ยพี่มาแล้ว เริ่มมาแล้วพี่15เพลิน <laughs> มันกดง่ายเกินอ่ะพี่มันไม่ให้มีอะไรให้เบรกเลยอ่ะออฟแมวอ่ะ เพลินนั่น เพลินกันนะนี่พี่ ครับ ชัดเจนภาพเดิม อีก2ทีนะ จะไปกดพร ต่อแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่ มาละ พักช่วงพอแล้วใช่ไหม ช่องหนึ่งแนวหนึ่ง ไป ไป 1 2 3 4 5 6 6 ไปไปไป เฮ้ยตั้งแล้วมาสิเลย อุ้ยนั่นอีก2ครั้ง เดี๋ยว2 2ไม่ใช่ใช่ ไปบ้าง ไปบ้างลง6ไปบ้างลงไป6 2ครั้ง3ครั้ง4แล้วเว้ย5โอ้โหมาลง5ลงแล้วเนี่ย เฮ้ย8แล้ว อุ้ย10แล้วเป็นไง เป็นไง น่าจะหมดก่อน ไม่ไหว เออ แนวหนึ่ง10ครั้งโอเค ดูแหวนก่อน เต็มกราฟเลยพี่ วิโทษทีกดผิด ถอดออกได้ไหมอะโซ่อะ ครับ <laughs> มือลั่นถอดออกได้ไหมเนี่ยโซ่ หนึ่ง สอง สามเฮ้ย มาแล้ว ต้องสองสอง ไป9แล้ว ไม่10วันนี้จะ10วันไหนวะ เมมแล้วตอนนี้เมมอยู่ ไม่ไหวแล้วเว้ยมะลิ มะลิคนไหนเนี่ยดูดิ13คน12คนแฝงตัวอยู่หรือเปล่า ให้รู้นะ โกรธแล้วนะเนี่ยโกรธแล้วนะเนี่ย มาแล้ว มีแต่คนอยากดูแลมใช่ไหมล่ะ รู้นะ รู้นะคิดอะไรอยู่ ไป มัน ยากนักนะ ลง12ไปเลย ลงไปเลย ลงอีก ไหน นี่ถ้าเป็นพี่ผมนะ ไลค์บอกเลยตัวเนี้ย กดทีเผลอตอนมันหน้ามืดตามัว ไป ไป เอ้ยมะลิเอามาดูจริงไหมวะ เฮ้ยมะลิท้อมามึงดูดิแต่ละตัวแต่ละอย่างให้มึงให้กูอะ หนึ่งทำอะไรต่อไม่ถูกเลยทีนี้ นี่แหละ เมื่อกี้ก็พวกกันอยู่ 15แล้วนี่ไงชีวิตแห่งใจ เหนื่อยจริง คนไม่กดอะไม่เท่าไหร่หรอก ดูสิ ไปนู่นต่อ นี่พี่ชายใหญ่ผมมาอีกคนละสวัสดีครับพี่ พี่ชายใหญ่หมายถึงตัวใหญ่นะ นี้ เอเบต้า ไป MDEF นี่ไงหนึ่งทีเรียบร้อยโดนเรียบร้อยขอนะเรียวคู ไหวแค่ไหนเรียวคูไหวแค่ไหน <laughs> เออ เอาออกยังไงวะเนี่ยพี่ เฮ้ยไอหลังมันจะไปสู้พี่ผมได้ไงวะ โอ้ยหลัง เอาให้มันตื่นเต้นหน่อย ไป
Wow.
โอ้โห500,000ไอ้เหี้ย แม่งมันหยามพี่ผมว่ากดอีกที ไป ยังไงมึงกดกูปล่อย มันปั่นให้พิกซี่อะ แทงเลยไม่เอา ตอนนี้ฉันกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเวลา1 เดือนเดือนนี้กินมาม่าไปก่อนนะ